วีรกรรม ชายผู้ทำลายธนาคารแห่งชาติอังกฤษ จอร์จ โซรอส นักธุรกิจชาวอเมริกัน เชื้อสายฮังการี ผู้โด่งดังจากการลงทุน และเป็นต้นแบบของนักเทรดหลาย ๆ ท่านที่เรารู้จักกัน จอร์จ โซรอส เขามีวีรกรรมที่โด่งดังจนได้ฉายา ผู้ทำลายธนาคารแห่งชาติอังกฤษ เล่าย้อนไปในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ยุโรปมีแผนรวมสกุลเงิน จึงตั้งระบบ ERM เพื่อรองรับ และณตอนนั้นอังกฤษกำลังพบกับปัญหาอัตราการว่างงานสูง จะแก้ปัญหาได้ก็ต้องลดดอกเบี้ย แต่อังกฤษเองก็อยู่ในระบบ ERM ด้วยเช่นเดียวกัน จึงทำเช่นนั้นไม่ได้ ว่าแล้วจอร์จโซรอสก็รีบเข้ามาโจมตีค่าเงินปอนด์ด้วยการขาย short อย่างหนักหน่วง โดยเชื่อว่าธนาคารอังกฤษจะยอมลดค่าเงินปอนด์ลงมา ผลปรากฏว่าค่าเงินปอนด์ร่วงลงมาเกือบแตะร่วมๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์จริงๆ ติดตามข่าวสารได้ที่เพจ LiteForex Broker Thailand